มันนั่นยังวะกำลังออกอีหลีครับเบิ่งเนี่ยพี่ดอกน้อยเต็มอยู่พี่กับแม่
นี่เห็ดผึ้งแดง
อุ้ยผึ้งแดงครับนี่ แดงขาลายแม่น
แม่นบ่ มันผึ้งแดงอัน แดงซี่บ่
บ่แม่นบ่มีกบ นี่
โอ้ยดอกงามแท้
อุ้ยรอบนี้ดอกงามแฮง ปาด
ปาดขา
จริงครับ ดอกใหญ่แฮง
ปาด
ปาดอุ้ย
อุ้ย
นี่เป็นหมู่เด้
ปาด
ปกติดิสองบ่าวมาเก็บเห็ดเสม็ดได้ 3-4 มื้อนะครับ
แม่นครับ
เห็ดผึ้งแดงจังออกเนาะ อุ้ย แต่ว่ามามื้อนี้รอบนี้ดอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาพบกับสองบ่าวอีกแล้วครับผม อยู่ในโขกในป่าพี่น้องจำได้ว่าอยู่หม่องใดนี่
<laughs>
อยู่จังหวัดตราดที่เก่าครับผม
ครับผม
มื้อนี้มากับอ้ายครับช่องพาลีพานนอกเพิ่นพามาครับผม
แม่นครับเพิ่นประจำอยู่ป่านี่โซนนี้ครับผมอยู่จังหวัดตราดครับ
แม่นครับ แม่นครับผม
เพิ่นสิหาลูกคุยเนาะซะส่วนหลายแล้วก็หาป่าเนาะแถวนี้
แม่น แม่นครับผม
อุดมสมบูรณ์คือจังอุบลแห้งครับผม
แม่นก็หาเห็ดในบางช่วงครับผม
แม่นครับผม
ที่เพิ่นหาครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
พูด <laughs>
โอ้สวัสดีครับ
แฟนเพิ่นครับผมมื้อนี้ก็มานำทางสองบ่าวครับผม เพิ่นเห็นลูกคุยไว้ครับผมทางนี้เอิ้นเป็นลูกคุยครับผมทางสองบ่าวเอิ้นเป็นบักยาง ยังเหลืออยู่เนาะอ้ายเนาะ
ยังเหลืออยู่ครับก็ อันนี้ชุดนี้จะเป็นชุดท้ายๆแล้วครับของจังหวัดตราด
มันเหลือแต่สูงๆพูนพูน โอ้ลูกงามหน่อยเนาะ
จะลองกินดูไหมว่าของตราดกับของ ทางศรีสะเกษจะเป็นยังไงอ่ะลองดูหน่อย
ศรีสะเกษ ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวจะให้บ่าวต้นชิมดู
แล้วก็ยังพอมีเหลือนะครับเนี่ยกระเด็นอยู่ห่างๆ
ครับผม
นี่จะเป็นแบบลูกดิบๆอยู่
ครับนี่เห็ดผึ้งแดง
อุ้ยผึ้งแดงครับนี่ แดงขาลายแม่น
แม่นบ่ มันผึ้งแดงอัน แดงซี่บ่
บ่แม่นบ่มีกกซี่เลยแดงขาลายนี่แดง
งามเนาะ
อุ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
มื้อนี้พามาสำรวจป่าเด้อครับผม
แม่นครับพี่ครับ
ครับเห็ดกะออกอยู่ครับผมแต่ว่าอยากมาเบิ่งป่าส้นพี่ครับ
แม่นครับผม
มาเบิ่งอ้ายเพิ่นถ่ายคลิป
โอ้ย
หาบักอย่างพุ่นน่ะ
<laughs> มันขึ้นแล้ว
อยู่ทั้งยอด ไม้พุ่นโอ้ย
อุ้ยต้นนี้สุกหลายพุ่นงามก็อู้แบบหลาย
ครับ
ต้นนี้มันสิได้เป็นถังบ่
นี่เป็นหน่วยใหญ่ๆเนาะ
แม่น
โอ้ย
หน่วยเป็นขีดเป็นขีด
ฟังเสียงมันพากด้วยครับผม เพิ่นก็ถ่ายคลิปเพิ่งต้นไม้ครับ ช่อง พานพี่พานน้องครับผม ปัญหาของปลาห้าบักอย่างเป็นหลัก
ตามฤดู
แม่นตามไม่ดู
เดี๋ยวจักหน่อยหน้าฝนเพิ่นก็สิลง หาปลาครับ
แม่นครับผมแต่ว่าสองบ่าวหาเห็ด
<laughs>
<laughs> ใช่ โอ้ หนึ่งถาอยู่ข้างล่างครับผม สองบ่าวบ่ได้เว้าหลายเด้อครับผม เสียงสิแทรกเข้าคลิปของเพิ่นครับผม นี่ครับ งามเนาะ
งามแฮง ดีล่ะ นี่ลูกแบบนี้เพิ่นก็อันนี้นะครับผม ได้ที่เพิ่นจัดแล้ว
เพิ่นก็ไปส่งกันครับผม ฮะ <laughs> กินโชว์ <laughs> กินจนจะอิ่มแล้วพี่ <laughs> กินจนจะอิ่มแล้ว
มาไกลไงว่า
เออ
ของตราดเป็นยังไงบ้าง
ระวังนั่งยากันอยู่ ระวัง
กินอิ่มแล้ว <laughs> ได้เห็ดดอกหนึ่งครับ ได้เห็ดดอกหนึ่ง
กำลังเห็นออก
กำลังเห็นออกครับผม มา เดี๋ยวหน้าเพิ่นสิถ่ายต่อได้ไหมครับผม
บ่
ฮะ
สิคัดแล้ว
สิคัดบ่
สิคัดแล้ว
ถ่ายบ่บัดน่ะ
บ่ได้ คัดไปซื่อ
เพิ่นสิมาคัดครับผม เบิ่งวิธีการถ่ายทำแล้วก็การเก็บการอิหยังของเพิ่นนะครับ เฮ็ดประณีตแฮงครับผม ทางนี้เป็นราคาเพิ่นต้องเฮ็ดประณีตได้จักหน่อย ทางเฮาก็โลละ 50
อยู่บ้านเฮา
ครับ
โล 200
แม่น แต่ว่าอย่างนี้เริ่มอัพขึ้นแล้วครับผม ผู้ใดก็หาเนาะ เริ่มหากินยากแล้ว
มีราคา
<laughs> โอ้ บ่มีราคาอย่างไรครับ เออ ต้นบักสูงหนึ่งครับ วันนี้พามาสำรวจป่าซื่อๆเด้อครับผม อ้ายเพิ่นเป็นพรานครับ ก็เลยพามาเบิ่งฮ่มเห็ดเนาะ ฮ่มหม่องใดเพิ่นเคยไปแล้วพ้อเห็ด มันกินบ่เป็นพร้อม เห็นเห็ดแล้วก็ปล่อยครับผม เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ชำนาญเรื่องเห็ดเนาะ เราเลี้ยงอย่างดีครับ โอ้ คือประณีตแท้นะ
เดี๋ยวมันซ้ำ
แม่นบ่
ซ้ำง่าย
สั่งร้านนี้บ่ผิดหวังเด้อครับผม นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ส่งเนาะ
ส่งบ่ได้ <laughs> มัน
อาศัยว่ามาซื้อกินเอง บ่เคยเห็นไผคัดดีปานนี้ครับ หน่วยดิบก็ต่างหาก หน่วยสุกก็ต่างหากครับ
มันเป็นแข็งครับ มันใส่กันบ่ได้
แม่นครับ ตัวนี้เพิ่นคัดเอาแต่หน่วยที่ไปสุกข้างหน้าเด้อครับผม ตัวนี้เพิ่นก็คัดออก หน่วยตำหนินิดนึงมันก็บ่ได้ครับ ส่ำนี้ก็บ่ได้ครับ
งามเลย
นี่ส่ำนี้ก็บ่ได้ ส่ำนี้ก็ยังบ่ได้อีกครับผม เพิ่นซ้ำ ตัวนี้ส่ำนี้ก็ซ้ำ นี่ครับ ขัดอย่างดีเลย ตัวนี้ก็เลี้ยงอย่างดี เอามาอีกรอบนึง คัดแล้วครับไปเอามาอีกครับ โอ้ถังหนึ่งเราขายได้บางหลายนึงครับผม แถวนี้เป็นราคาแห้งครับ
60พวง
ครับขายเป็นพวงครับ
60 66 พวงแม่นพวงละ40 บาท
ต้นนี้มันน้อยผมแค่มาเก็บเล็มมันเฉยๆมันหมด
โอ้อันนี้น้อยเหรอครับเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยครับ เหลือข้างบนอีกเพียบเลย แต่เก็บไม่ถึงนะครับเพราะมันอยู่ไกลมือ ปีนี้ผมเลยต้องเก็บเพราะว่ามันแก่หมดแล้ว ชุดนี้นะครับเนื้อแดงหมดแล้ว เนื้อข้างในก็จะเป็นสีเดียวกันแบบนี้แต่ว่ามันจะยังแข็ง เม็ดก็เยอะเหมือนกันนะครับลูกสุกลูกดิบ จะมีเม็ดเหมือนกันหมด นี่ครับ เอาอีกหน่อยไม่เคยกินพอได้กินแล้วติดใจเลย สุดยอดครับผม
พาไปสำรวจป่ามาหันครับผม
กำลังเห็นเห็ดผึ้งแดงดอกเดียวครับผม เห็ดเสม็ดครับ
แล้วก็ย้ายมาเก็บเห็ดเสม็ดต่อเนาะ
เนียน ปกติดิสองบ่าวมาเก็บเห็ดเสม็ดได้ 3-4 มื้อนะครับ
นี่ครับ
เห็ดผึ้งแดงจังออกเนาะอุ้ย แต่ว่ามามื้อนี้รอบนี้ดอกใหญ่เด้
เห็ดเดือนเมษาเด้อครับผม
เนียนครับผม มีดอกนึงเบ้า
นี่ครับเอา โอ้ยบ่คิดบ่ฝันได้เก็บเห็ดเดือนเมษาครับผม
เนียนครับผม จนเน่า นี่บ่
นี่มาสวยครับผม
บ่สวยหรอเปล่า จะว่าสิค่ำแล้ว
ข้าไปสำรวจป่าอยู่ครับผม
แม่นครับ นี่แหละจังได้ดอกใหญ่ๆงามๆเนี่ย
ดอกครับผม
แม่นครับ ขันมาแต่เช้าคือสิได้เก็บหลายอยู่ครับ ที่ได้ดอกเห็ดอ่ะ นั่นดอกยังงามอยู่ดิ
ยิงก็ชื่นชื่นครับ
แม่นครับ หม่องละดอกอีหลีหรอครับผมนี่ เรียกว่าทางในนี่กำลังขึ้นบ่ นั่นนะบ่เสือเพิ่น นั่น
ขึ้นช้ากว่าหมู่เนาะ
เพราะว่า แม่นเพราะว่าสุดที่แล้วเขาเก็บทั้งนอกก่อนดิ เก็บทั้งนอกอยู่ 2-3 มื้อไม่ได้ทั้งในจังขึ้น มันนั่นยังวะกำลังออกอีหลีครับเบิ่งเนี่ยพี่ดอกน้อยเต็มอยู่พี่กับแม่นครับนี่
เอาได้เบิดครับ
นี่ครับ เอาไปแกงนี่แซ่บๆเลยครับนี่
แม่นครับ พอแล้วพอแล้วปุ๊บ
พอแล้ว มันจะมาเอามื้ออื่น
แม่นครับ
ที่ท่านมาละอยู่ข้างทางเลยครับนี่ มื้ออื่นมาจะได้ดอก
แสดงว่าออกใหม่
แม่นอันนี้ก็จะเป็นดอกหานเพิ่นครับ
ครับ
บ่
นี่ได้บ่สองดอก
มันดอกนึงคุณ อุ้ยขา
รอบนี้ขายาวแห้งเนาะ
แม่นขาเงาดอกใหญ่ดอกงามครับ นี่ เขาต้องมาเก็บเวลา4 โมงแลง5 โมงแลงสิบ่
บ่
<laughs> หยัง
ได้เป็นหมู่
บ่อยากได้หมู่ต้องมาแต่เช้าเด้ จริงครับ ดอกใหญ่แฮง นี่ครับ นี่
โอ้ยดอกงามแท้
อุ้ยรอบนี้ดอกงามแฮง ปาด
ปาดขา
ได้บ่ดอกนี่
เห็นบ่
เดี๋ยวนี้บ่ได้ครับ นี่เห็ดเด้อ จะสีเนี่ยเต็มตาเด้อ ดอกกำลังงามๆเลยมื้อนี้ เนี่ย
เห็ดวันที่9เดือนเมษาเด้อครับผมปี 68ครับผม
เนียนครับผม 2568ครับ
ครับ นี่มาสากกับเพิ่นครับผม
เนียน
ค่าสำรวจป่าอยู่เนาะ
เมียนครับมื้อนี้ขึ้นเขาสำรวจป่าครับผมไปหาเบิ่งเห็ดรวมหาเห็ดระโงกครับ
ครับ
ปรากฏว่ากำลังเห็นดอกหนึงครับผมเห็ดผึ้งแดงครับ
ครับ 3-4 ดอกครับ
มีแต่ดอกงามๆเนาะ
เนียนครับ ดอกงามครับงามแน่
นี่
กำลังออกใหม่เลย
อุ้ย นี่ครับ เรื่องกับสีดอกซ้ำนี่เนาะ
เนียนครับ
ไงก็หนีจักหน่อยครับ
อีกข้าวอีกแล้ว
นี่แต่มายามเช้าสิบ่ตั้งอยู่ภาพลาวอยู่บ่เนาะ
โอ้ยบ่ว่าดอกบ่าว
ใช่ล่ะ นี่ดอกนึงเห็นบ่ที่ใต้ใบไม้ก็มี
ขาเพิ่น สวนสองบ่าวก็ให้พ่อเบิ่งให้เด้อครับ
แม่นครับผม
ได้บ่เนาะ หน้าใหม่เบิดครับ
แม่นครับเป็นตากแดด นี่เห็นไหมเรียกว่าใหม่ครับนี่ ตัวนี้ก็ได้แต่ตัวนี้บ่ได้ครับนี่ดอกนึง นี่น้ำกกเสม็ดเด้อครับนี่
หนึ่งครับผม
มองได้ดอกสองดอกครับ แต่ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ นี่เห็นอยู่3ดอก4ดอกครับ แต่ว่าเห็นห้อยคนมาเก็บอยู่ดิ
นี่เต็มเลยเขาเคลียร์
นี่ดอกนึงพี่ เยี่ยมไหม
ไป
นี่ ทั้งดอกกับดอกในด้วย
เด็กๆผสมหน่อยไปครับผม
นี่ครับ นี่เก็บไปเก็บมาก็ได้แกงหน่อยนึงเลยครับนี่2-3 ดอกครับ
ใช่
ขา บวบเลย อุ้ยดอกน้อยเพิ่นก็มีได้ทั้งใต้เนาะ นี่ดอกน้อยเพิ่น
อุ้ย
นี่เป็นมูด้วยครับนี่ พอเป็นมูสิคือสิดีเนาะ
นี่ครับ
นี่ แห้งครับ
ได้บ่
นี่ตัวนี้ก็บ่ได้ โอ้
บ่ได้
บ่ได้ครับได้อยู่ ก่อนนี้กัน ต้องดอกกับดอกใหญ่ครับ
ทั้งดอกก็ได้ครับทั้งดอกก็บ่ได้
นี่ครับนี่
นี่นะ
อุ้ย
ไม่ได้แบบนี้ละ
เนาะ เหลือจากตาหนึ่งดีโอ้ย ตัวนี้สงสัยจะขึ้นรุ่นครับนี่
นี่เน่าเบิดครับผม
เน่าเบิดครับได้บ่
นี่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้
บ่ได้บักหลายเลย นี่ ย่างดอกน้อยเพิ่นกำลังขึ้นใหม่เนาะเพราะว่าแต่ละโซนออกบ่พร้อมกันครับ
แม่นครับ
ดีล่ะ นี่ครับ นี่ดอกน้อยดอกน้อยอุ้ย อุ้ยหลายเด้ดอกน้อยนี่
เก็บเป็นเดือนครับผม
แม่นครับ เอาแต่ดอกที่เอาได้ครับผม ดอกคุณได้บ่ ได้อยู่ อุ้ย
เอาบ่
บ่ได้ ตัวนี้ก็บ่ได้เบิดเลยครับ
บ่ได้ บ่ได้เบิด
มันอยู่น้ำขางบวงสิเนาะ
แม่นครับ
ดินเพิ่นซุ่มครับผม เพราะว่าเพิ่นตกมาน้ำก็ไหลลงบวกครับ ว่าจะสิบ่ได้แล้วครับ ดอกน้อยๆยังหลายครับผม
ข้างล่างสิเปล่า
โอ้ยพี่
พูด
แม่นบ่
แม่น
ปาด อุ้ย
เต็มอยู่ครับบาน
ปาด สิได้บ่เนาะครับนี่โอ้ย
บ่ได้ เลือกเอา
บ่ได้เลยครับนี่
นี่ได้อยู่
ตัวนี้ได้ครับ
นี่
กับยุมทั้งใต้น่าจะได้เด้นี่